ยังไม่ทันเล่นก็ต้องยุบซะก่อน ฉะนั้นต้องจ้องให้ดี ถ้าขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไปถึงมือ ประธานสภาในวันนอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ยุบสภานะครับ ก็ต้องยอมให้เขาด่าฟรีๆด่าไปด่ามาก็ธันวาปลายเดือนแล้วเหลืออีกแค่เดือนเดียวก็ ก็ยุบสภาตามกำหนดคือสามสิบเอ็ดมกรา ตรงนี้แหละครับพรรคร่วมรัฐบาลจะขาดทุน ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ที่ท่านนายกอนุทินออกมาประกาศ ว่าจะชิงตัดหน้ายุบสภาก่อนที่ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือหมายความว่าอย่างนี้ หมายความว่าถ้าหากปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเล่นขยำรัฐบาล เล่นทุบหัวรัฐบาล ก่อนที่จะยุบสภาสามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย แน่นอนเสียหายครับ พรรคภูมิใจไทยเสียหายพรรครัฐบาลทั้งหลายที่มาร่วมสังฆกรรมกันด้วยนี่เสียหาย อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ พรรคเพื่อไทยเขาเตรียมแล้ว เขาเตรียมข้อมูลทั้งหมดแล้วที่จะยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลโดยการนำของพรรคภูมิใจไทย ในสมัยประชุม ก็คือกลางเดือนธันวา เปิดประชุมสมัยสามัญสิบสองธันวากลางเดือน แต่เขาอาจจะยื่นก่อน เปิดวันแรกยื่นวันแรกเลยวันที่สิบสองธันวา ส่วนพรรคประชาชน เวลานี้หวานอมขมกลืนครับ ไหนจะมีเรื่องสมาชิกพรรคไหนจะมีเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่า เป็นบัญชีม้าคล้ายๆบัญชีม้า เอาเงินของผู้ช่วยสสที่รัฐบาลจ่ายให้ เป็นเงินเดือนเนี่ย เอาไปจ่ายค่าสมัคร ให้กับสมาชิกทั้งหมดคนละยี่สิบบาทยี่สิบบาทแล้วตอนนี้เขาก็จะสอบเส้นเงินเส้นทางการเงิน แล้วก็จะสอบไป เพราะว่าคดีนี้ มีคนพูดกันมากว่าเป็นคดีฟอกเงินจะจริงไม่จริงยังไงฟังไว้ผมไม่วิจารณ์ครับ ผมไม่วิจารณ์ ทีนี้ พรรคประชาชนเนี่ย จริงๆก็คือฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายค้าน เพราะไปค้ำให้กับนายอนุทินให้เป็นนายก ก็คิดดูสิหกสิบเก้าเสียงเป็นนายกอ่ะ ไอ้ร้อยสามสิบสี่เสียงไม่เป็น ไม่เป็นรัฐบาลไม่เป็นนายกก็ไปค้ำเขา แล้วอย่างนี้มันเป็นระบอบอะไรล่ะครับมันเข้าท่าไหมล่ะ เขาทำเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แทนที่คุณจะเป็นฝ่ายฝ่ายค้านแต่คุณดันเป็นฝ่ายค้ำ อย่างนี้ประชาชนเขาก็หมดศรัทธานี่จริงไหม เขาเลือก พิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายก เมื่อเป็นไม่ได้คุณก็ต้องอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปค้ำเขาเป็นพรรคที่ไปค้ำเขา เพราะ พรรคภูมิใจไทยเขาเป็นอนุรักษ์นิยม เขาเป็นอนุรักษ์นิยม อุดมการณ์มันคนละช่องทางอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่พรรคประชาชนซึ่งเป็นฝ่ายค้ำรัฐบาลเนี่ย ก็คาดว่าจะไม่ไปร่วมลงชื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอนุทินร่วมกับพรรคเพื่อไทย เพราะสองพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน เขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน พรรคเพื่อไทยกับพรรค ภูมิใจไทยก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเสียงเขาพออยู่แล้ว เขามีร้อยกว่าเสียง หนึ่งในห้าของสภาก็คือประมาณหนึ่งร้อยเสียง ก็สามารถที่จะยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจได้เลยไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องไปพึ่งพรรคไหนด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปพึ่งพรรคไหน ฉะนั้นสภาผู้แทนราษฎรที่จะเปิดประชุมสิบสองธันวาเดือนหน้าเนี่ย เป็นการประชุมสมัยสามัญ ถ้าสมมุติว่า พรรคเพื่อไทย อาศัยจังหวะตัวเนี้ยยื่นอภิปราย ยื่นญัตติ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของ อาเสี่ยหนู เอาละสิบสองธันวาเปิดวันแรกเอาวันแรกเลย เอาวันแรกเลย แล้วนายกอนุทินจะไม่สามารถชิงยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทำไม่ได้เลยถ้าเขาไปยื่นแล้ว ถ้าเขายื่นวันแรกทำไม่ได้เลยถ้าจะยุบสภายุบกันซะก่อน ก่อนที่จะเปิดสภาในวันที่สิบสองธันวาเออตรงนี้น่าคิดนะ เพราะอะไรครับ ถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อเป็นความรู้ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญกำหนดว่า เมื่อสสฝ่ายค้าน ได้เข้าชื่อยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลจะ อาศัยโดยการยุบสภาร่างพระราชบัญญัติ ยุบสภา ไม่ได้ เขา